โรงพยาบาลยันฮีได้จัดทำโครงการผ่าตัดต้อเนื้อฟรีให้กับผู้ด้อยโอกาสจำนวน ยี่สิบ ราย เพื่อตอบแทนสังคม รักษาโดยจักษุแพทย์ผู้ชำนาญการ ด้วยงบประมาณกว่า หนึ่ง ล้านบาท ครอบคลุมค่าใช้จ่ายตั้งแต่การตรวจวินิจฉัย การผ่าตัด การพักฟื้น ไปจนถึงการติดตามผลการรักษาจนหาย
มันสะสมหลายปีเลยแหละ เป็นเกือบ ยี่สิบ ปีที่แม่เป็น พ่อชอบขับมอเตอร์ไซค์เป็นประจำ โดนลม แล้วเวลาขับมอเตอร์ไซค์นี้บางครั้งอาจจะไม่ได้ใส่แว่นตาหรือหมวกกันน็อกก็เป็น
พอโดนแดดแล้วมันก็จะแสบแล้วก็มีน้ำตาออกมา เวลามองก็จะเป็นมันแตกอ่ะมันเป็นฝ้าๆ
ประทับใจเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ บริการดีมาก น้องๆด้วยมาถึงพูดจาดีมากเลย คุณหมอเป็นคนจิตใจดี ทำให้แม่ลดแรงกดดันเยอะเลย เชื่อใจ
ก็ดีใจนะคะที่ทางโรงพยาบาลมีโครงการนี้ขึ้นมา คนหนึ่งที่โชคดีที่ได้มาผ่าตัดต้อเนื้อในในวันนี้เนาะ
ขอบคุณมากๆ มีโครงการนี้ให้ คุณโรงพยาบาล ขอบคุณคุณหมอด้วย
การรักษาต้อเนื้อในครั้งนี้จะทำให้ทุกท่านสามารถกลับมามองเห็นได้อย่างชัดเจนอีกครั้ง สี่สิบ ปีที่ผ่านมาเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความมุ่งมั่นของโรงพยาบาลยันฮีในการพัฒนาคุณภาพ การรักษาและการบริการอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อให้สมกับความไว้วางใจที่ทุกท่านมอบให้เราค่ะ